สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ วันนี้ครับจะมา Unbox iPhone 14 Pro ครับ กับสี Deep Purple นะครับ แหม วันที่ 16 กันยานะครับก็ได้ของมานะครับ ก่อนอื่นขอเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับคือวันที่เขาให้จองอ่ะ9 กันยาใช่ไหมครับ1 ทุ่มตรงนะฮะผมเนี่ย refresh มือถือเนี่ยครับเข้า Apple Store เนี่ย ตอน1 ทุ่มตรงเป๊ะๆเลยนะผม refresh แอป Apple Store มันก็ยังไม่ขึ้นมานะครับผมก็ refresh อีกไปเรื่อยๆนะครับ1 นาทีก็ยังไม่ขึ้น2 นาที แอป Apple Store ก็ยังไม่ขึ้นหน้าจอแบบมาเลยนะครับมันยังสั่งซื้อไม่ได้ตอนนั้นผมร้อนใจมากครับ ทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะช้าคนอื่นหรือเปล่านะครับผมก็เลยไปเข้า Lazada ครับอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โฆษณาให้ใครอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาประสบการณ์มาแชร์นะครับเข้า Lazada ปุ๊บมันก็ขึ้น มาหน้าแรกอยู่แล้วว่าให้กดจอง iPhone 14 Pro ได้ iPhone 14 นะฮะผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับมันก็พาเข้าไปสู่ร้านของ Studio 7 นะฮะผมก็กดจองมาเลยครับ14 Pro 128 GB สีม่วงนะครับ Deep Purple แบบไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้คิดอะรีบกดจองรีบกดโอนเงินเลยนะครับปรากฏว่ามันขึ้นมาบอกว่าผมจะได้ของในวันที่19หรือ20 กันยาตอนนั้นผมถอดใจแล้ว คงจะไม่ได้ unbox นะมั้งหรือ unbox ก็ช้ากว่าคนอื่น3 วันนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ครับวันที่17วันที่16 กันยานะครับ ผมก็นั่งดูเอ้ยมันมี notification เตือนว่าของมาของเริ่มส่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วตอนประมาณบ่ายๆผมก็มีโทรศัพท์โทรมาแจ้งว่า ของจะมาส่งนะครับโอ้ผมดีใจมากนะครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูกล่องนิดนึง เนี่ยของ Studio 7 นะครับ ที่ผมสั่งมาสรุปก็คือได้ของวันที่16เลยผมไม่ทราบว่าคนอื่นเป็นไงบ้างนะครับมีใคร ซื้อ iPhone 14 ซีรีส์ใน ซีซั่นนี้กันบ้างนะครับแล้วก็ได้ของหรือยังมาแชร์กันได้นะครับแล้วก็ซื้อจากที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวไปดู unbox กันเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้สีม่วงนี่มันม่วงยังไงมันสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับกล่อง Studio 7 นะที่ผมได้มานะครับ กล่องบางเหมือนเดิมนะครับเหมือนใน iPhone 13 <laughs> มาดูกันครับว่า มันจะม่วงประมาณไหนนะครับ ตื่นเต้นนะฮะเนี่ย ถ้าไม่ฉีกก็จะแกะไม่ได้นะครับ โอ้ ดูผ่านกล้องนะครับ มันดูไม่ค่อยม่วงนะของจริงมันจะม่วงกว่านี้ม่วงกว่าที่เห็นในกล้องระดับหนึ่งเนาะ มันก็จะว่าสวยก็สวยนะจะว่าไม่สวยก็ไม่สวย อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ นั่นแหละแต่ผมก็ซื้อมาแล้วแหละก็ต้องใช้นะฮะ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ดูในกล้องเกือบจะเป็นสีดำนะแต่ว่าของจริงเนี่ยมันจะดู มันจะแบบออก แหมพูดยากเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะมันก็ม่วงอะนะฮะก็คือสีม่วงนั่นแหละนะครับ ดู ต้องแกะฟิล์มออกนะครับเป็นกระดาษชวาบ ผมเปิดเครื่องรอเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างรอเครื่องบูตนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องเหมือนเดิม ทั้งที่รู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี <laughs> นะครับ นี่ ก็เอกสารนะครับ นี่มีเข็มจิ้มซิมนะอันนี้เราไม่ใช่เครื่อง US นะครับถ้าเป็นเครื่อง US จะเป็น eSIM แล้วนะครับของเรามีเข็มจิ้มซิมอยู่ ยังสามารถใส่ซิมการ์ดได้อยู่นะครับเอกสาร ใบอนุญาตกสทช.นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ Apple 1 อันนะครับ แบบมินิมอลมินิมอลนะครับ แน่นอนนะครับ อุปกรณ์ ที่มีมาให้ในกล่องก็คือจะมีแค่กล่อง นะครับฝา แล้วก็มี แค่สายชาร์จที่เป็น C to Lightning แค่นั้นนะครับไม่มีอะแดปเตอร์ นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะแดปเตอร์แล้วเราต้องทำไงล่ะครับถ้าไม่มีอะแดปเตอร์ เราก็ต้องไปซื้อสินะครับ ทีนี้ผมก็จะมีอะแดปเตอร์มาแนะนำครับจากแบรนด์ ZMI ครับเขาออกซีรีส์ใหม่ครับ ZMI Premium Series for the new iPhone นะครับ มันก็คืออะแดปเตอร์รุ่นพรีเมียมสำหรับ iPhone เครื่องใหม่ของคุณนั่นเองนะครับ ในซีรีส์นี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นครับ รุ่นแรกครับ ZMI A01 Crystal GaN 3 นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 20 วัตต์ ที่ใช้เทคโนโลยี GaN นะครับที่เป็น Gen 3 แล้วนะครับ ตัวรุ่นนี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีครับ คือสีออกม่วงๆฟ้าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ย เป็นตัว สีม่วงนะครับ สีม่วงอมฟ้าเนี่ยเอ้ยมันผมชอบวัสดุมันนะ มันเป็น two-tone นะครับ ปกติเนี่ยตัวอะแดปเตอร์ทั่วไปอ่ะ มันจะเป็นสีเดียวเนาะไม่ดำก็ขาวสีพื้นสีเดียว ตัวนี้มันจะเป็น two-tone ครับ ดูดิ ด้านล่างจะเป็นสีขาวขุ่นๆนะครับ สวยสวยดีนะครับ แล้วก็ตัวขาชาร์จมันเนี่ย สามารถพับได้ด้วย ทำให้เราพกพาสะดวกมากขึ้นครับ ตัวต่อไปสำหรับซีรีส์นี้ครับ เป็น power bank ครับ ZMI P02 ZM MagFit นะครับกำลังไฟ 5,000 มิลลิแอมป์ hour ครับ ตัวนี้เป็น power bank ที่เป็น MagSafe ด้วยนะครับ ผมลองมาดูด ตัว iPhone 13 Pro รุ่น เครื่องเก่าผมอะ โอ้โห เป็นไง ดูดปุ๊บ ติดปุ๊บ ดูดปั๊บนะครับ แล้วก็ โอ้โห แรงดูดมันแบบนี่ผมเขย่าแรงมากนะ ดูดิ ไม่หลุดเลยโอ้โหแรงดูดมันแน่นมากนะครับแล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นตัวสำหรับ ใครที่มีอุปกรณ์ iOS นะครับมีทั้ง iPhone มีทั้ง iPad นะครับมีทั้ง MacBook Air ใช้ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้มันคือ ZMI HA719 เป็นเทคโนโลยีแกน3เหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้ขนาด30วัตต์ คุณดูดิ30วัตต์ตัวไม่ได้ใหญ่กว่า20วัตต์เท่าไหร่เลยนะ เนี่ยดูดิ เนี่ย30วัตต์ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นสีขาวสวยใช้ได้ ขาพับได้เหมือนกันพกพาสะดวกนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ iPhone เราต่อนะครับ ผม บูตไปแล้วเป็นไงบ้างขึ้นมาแล้ว นี่ สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไป setup ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่า ไอ้เกาะเนี่ย Dynamic Island เป็นไงผมอยากรู้เหมือนกัน มาแล้วครับ แหม่ นี่โอ้โห Dynamic Island ขยับแล้วเห็นไหมนี่ แต่นั้นมันเป็นไงมันยังไม่มีแอปอะไรนะครับ ไหนลองแบบเข้าจับเวลาดิ นะครับ บอกให้จับเวลา จับเวลานะครับ แล้วลองดู ว่าเป็นไงเอ้า ไม่เห็นมันจะมาเลยนะครับ เอ้า Dynamic Island ทำไมไม่มา หลังจากที่ผมไปลองเล่น Dynamic Island มาสักพักหนึ่งผมรู้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจับเวลานะครับแบบนี้ นะครับ Dynamic Island มันจะไม่ทำงานนะครับ แต่ไงก็ไม่มานะครับ แล้วก็จับเวลามันก็ไม่ได้โชว์เป็นแอปที่เป็น background ด้วยนะ หรือว่าจับเวลาเขาต้องการ logic ประมาณว่าเราก็ต้องจ้องอยู่ที่หน้าจอสิจับเวลานะ จะออกไปจากหน้านี้ทำไมใช่ไหม logic อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้เรานับ timer นับเวลาถอยหลังอย่างเงี้ย อันนี้ Dynamic Island ทำงานแล้วนะครับแต่ถ้าเราแบบว่า ฟังเพลงไปด้วยSpotify ผมฟังเพลงไปด้วย นะครับ สไวป์ไปนี่ Dynamic Island ทำงานแล้วนะครับ รวมร่างแล้วก็แยกมาเป็นเม็ดอันหนึ่งถ้าเราแตะ ที่แอปฟังเพลงมันจะเรียกแอปขึ้นมานะครับถ้าเราแตะที่ตัวนาฬิกา ที่เรานับถอยหลังมันก็จะขึ้นเรียกแอปนาฬิกาขึ้นมานะครับถ้าเราแตะค้างที่แอปฟังเพลง มันก็จะขึ้นเป็น interface อันใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราแตะค้างที่แอปนาฬิกาอันใหญ่ มันก็จะรวมร่างเป็นเกาะใหญ่ขึ้นเกาะที่มันเปลี่ยนไป เกาะเล็กเกาะใหญ่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผมว่าเราควรตั้งชื่อภาษาไทยให้มันนะครับไอ้เจ้า Dynamic Island นี่แหละนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า Dynamic Island เนี่ย ไอเดียมันมาจากประเทศไทยนี่แหละครับ มันคือเกาะใช่ไหมครับ นะฮะไร้เกาะตัวเนี้ย มันอยู่ตรงไหนครับ บริเวณหน้าจอใช่ไหมเนี่ยที่เราสัมผัสเนี่ยเป็นหน้าจอ มันคืออะไรครับ มันคือแก้ว เกาะแก้ว แล้วมัน dynamic เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็เล็กเดี๋ยวก็ใหญ่ ใช่ไหม มันคือเกาะแก้วพิสดารครับ ที่แท้ เขาเอามาจากประเทศไทยนะเนี่ยนะไอเดียเนี้ยเกาะแก้วพิสดาร อ่ะทีนี้มาพูดถึงตัว Dynamic Island นะครับเกาะแก้วพิสดารเนี่ย ถ้ามาเทียบกับตัวไอ iPhone 13 Pro ตัวเก่าของผมนะครับ แหม เรียกว่าตัวเก่าแล้วเหรอเพิ่งได้ตัวใหม่มายังไม่ถึงวันเลยนะครับ iphone 13 Pro เนี่ยนะครับ ไอตัวติ่งข้างบนเนี่ยที่เรา เห็นนะมัน คือเราอาจจะชินนะฮะเพราะว่าไอติ่งใน iPhone 13 Pro เนี่ยเราเจอมาตั้งแต่ iPhone 10 iPhone 11 12 13 นะครับ มัน 2-3 ปีแล้วนะครับ เราเห็นติ่งอันนี้แล้วเรารู้สึกiPhone เป็น signature มันต้องมีติ่งข้างบนเงี้ย แล้วมันดูสวยมันดูแบบ มันดูมันคือ iPhone นะอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาเจอ ไอ้เกาะแก้วพิสดารเนี่ย มันเป็นกลมๆดำๆลีๆเป็นช่องอยู่ตรงนี้มันยังรู้สึกแบบ ขัดหูขัดตานะครับยังไม่ค่อยชิน นะครับยังไม่ค่อยชิน ก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวว่าอีกทีว่า ใช้ไปจะชินหรือเปล่านะครับ iPhone เครื่องใหม่ นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีเคสครับ เคส iPhone ผมก็ต้องซื้อจากร้าน นี้ฮะร้านประจำของผมครับร้านนี้เลยครับ นี่โหกล่องเบลอเทอร์425ดีกรีนะครับร้านนี้นั่นเอง กล่องใหญ่มากนะครับเขาส่งอะไรมาให้ผมเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปิดดูดิ แกะกล่อง425ด้วย นะครับ กล่องใหญ่ขนาดนี้ส่งเคสให้ผมกี่อันวะเนี่ยเอ๊ะ เอา เปิดมาเจอกล่องข้างในกล่องหนึ่งเงี้ยเหรอ อะไรของเขานะครับไหนลองดูสิ เปิดกล่องใหญ่ก็เจอกล่องเล็ก เปิดกล่องเล็ก ก็ถึงจะเจอเคสแม่ อันนี้ผมทำเล่นๆนะ เรื่องจริงเขาไม่ได้ส่งของมาเป็นแบบนี้นะเอากล่องใหญ่มาใส่กล่องเล็กเงี้ยไม่มีนะครับ เขาส่งเคสมาให้ผม แนะนำนะครับนี่3รุ่นเลยนะครับปกติเนี่ยร้าน425นะครับเขาก็มีเคสที่แบบ เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับเป็นร้านที่แบบขายเคสแบบว่า มีมากมายละให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะครับ เข้าไปเลือกดูกันได้แต่ว่าวันนี้แนะนำเป็น2ยี่ห้อแล้วกัน นะครับยี่ห้อแรกครับ CaseMate นะครับ กับรุ่น CaseMate Tough Plus นะครับตัวนี้เป็นเคสใสนะมี2แบบนะครับเป็นใสปกติกับ ใสที่เป็น MagSafe นะครับแหม ผมลองตัว MagSafe ดูสิ สไลด์ฟ้าออกมาใส่กันให้ดูสดๆนะครับ iPhone 14 Pro กับเคส Case-Mate Tough Plus รุ่น MagSafe นี่ใส่มาแล้วก็หน้าตาใช้ได้ นะครับ เป็นเคสใสที่แบบว่า คนที่ได้โฟนเครื่องใหม่ ต้องมีอ่ะ <laughs> ไว้โชว์สีเครื่องนะครับอย่างตัวนี้สีม่วงนะฮะใส่เคสใสก็จะโชว์ให้ฉันซื้อสีม่วงมาประมาณนั้น แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาแนะนำนะครับ ก็คือ ยี่ห้อ Pelican นะครับ Pelican นี่มันเป็นยี่ห้อที่แบบใครเล่นกล้องเล่นปืนเนี่ย จะรู้จักยี่ห้อนี้ดีครับ เขาทำกล่องที่แบบว่า กล่องใส่กล้องหรือกล่องใส่ปืนใส่อุปกรณ์เนี่ยแน่นหนาแน่นปึกนะครับ ตอนนี้เขามาทำ เคส iPhone แน่นอนว่าคุณภาพต้อง แน่นปึกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเหมือนกัน ใส่ให้ดู ตัวนี้จะ กระชับนิดนึงนะ ตรงขอบนอกนี่เขางุ้มเข้ามานะครับ ใส่แล้วแบบแน่นๆน่ะแมนๆไปเลยนะ โอ้โห ดูเทพเลยว่ะ เฮ้ยดูแมนจริงๆนะครับ ใครอยากได้เคสใหม่ๆ เคสสวยๆ เคสเจ๋งๆ ก็ ไปดูได้ครับที่ร้าน 425 ดีกรีครับ เป็นไงบ้างครับ การแกะกล่องรีวิวนะครับ แล้วก็ สำรวจเกาะ <laughs> คร่าวๆนะครับ กับ Dynamic Island นะครับ หรือเกาะแก้วพิสดารนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวตัวเต็มเดี๋ยวตามมานะครับ ก็ ใครดูแล้วก็แบบอยากให้ผมรีวิวหัวข้อไหนก็ลอง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบายครับ